วันนี้จะพามากินของอร่อยในบางพลัดกันนะครับ Let's go.
เรามาเริ่มกันที่ร้านแรกนะครับ ร้านราดหน้าอาหลิว ร้านนี้เปิด 24 ชั่วโมงนะครับ ที่เด็ดของร้านนี้เลยก็คือ ไข่กรอบ หมูนุ่ม น้ำราดหน้าเข้มข้น กลมกล่อมสุดๆ ไปต่อกันที่ซอยราชวิถี 21 นะครับ เรากินของคาวไปแล้ว เราก็ต้องกินของหวานกันด้วยนะครับ ก็คือขนมครกชาววังกลิ่นหอมมากๆ แป้งบาง กรอบนอกนุ่มใน รสชาติหวานหอมละมุน ไส้ต้นหอมนี่คือทีเด็ดเลย ปิดท้ายกันด้วยร้านข้าวต้มก้าวหน้า ร้านเจ้าเก่าเจ้าดัง มีให้เลือกครบทุกเมนู ไม่ว่าจะเป็นหมูกุ้ง ไก่ เป็ดมีทุกอย่างเลยครับ กุ้งอบวุ้นเส้น ร้อนๆ กุ้งตัวใหญ่ๆ หมูสับต้มบ๊วย นี่คือทีเด็ดของร้านนี้เลยนะครับ กับข้าวมีหลายอย่างมากๆ มาลองกินกันได้นะครับ บ๊ายบาย